นะครับ
ค่ะ
อ้าวไปเรื่องอื่นต่อ
ค่ะ ไปดูเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เป็นความคืบหน้ากับเรื่องของ เอ่อ การทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เริ่มต้นในการเอาเครื่องบินของทางจีนนะคะ มารับคนจีนกลับไปที่ประเทศจีนนะคะ ก็เป็นการประสานงานร่วมกัน ก็เอาเครื่องบินมาจอดรออยู่ที่สนามบินแม่สอด แล้วก็เมื่อมีการนำส่งตัวของ เอ่อ คนจีนที่อยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งก็อาจจะมีทั้งเหยื่อด้วย อาจจะมีทั้งคนที่ร่วมอยู่ในขบวนการด้วยเนี่ย เดี๋ยวทางจีนเขาก็จะคงจะไปดำเนินการกันอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะ ทางการจีนได้จัดเที่ยวบิน China Southern Airlines รับตัวชาวจีนทั้งที่เป็นเหยื่อแล้วก็ผู้ร่วมขบวนการหรือว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์แก๊งอาชญากรรมออนไลน์ ที่ถูกกองกำลัง บี จี เอฟ จับกุมแล้วก็ช่วยเหลือออกมาได้เนี่ยนะคะ ส่งตัวข้ามแดนจากเมียวดีมาทางแม่สอดเพื่อที่จะได้ขึ้นเครื่องบินกลับไปยังจีนนะคะ เอ่อ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการ เอ่อ ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดจะ สี่ เที่ยวบินด้วยกันนะคะ มี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ วันละ หก เที่ยวบินรวมแล้ว สาม วัน สิบหก เที่ยวบินด้วยกันนะคะ โดยก็เมื่อวานนี้บรรยากาศก็แบบมีการนั่งรถทัวร์พามา แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีกระบวนการในการที่จะได้คัดกรอง ขออภัยใช้คำว่าอะไร บันทึกข้อมูล Biometrics นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาชื่อขึ้น
อืม
Blacklist อันนี้ก็เป็นไปตามที่คุณรังสิมันต์โรมได้ออกมาโวยก่อนหน้านี้ค่ะว่า เอ้ย เราได้ทำกับขบวนการกระบวนการนี้หรือเปล่า เราจะได้เก็บข้อมูลของคนเหล่านี้เอาไว้ อย่างน้อยก็ไม่ให้เขาได้หลุดรอดเข้ามา หลังจากนี้อ่ะ ก็เมื่อวานนี้นักข่าวก็ยืนยันว่ามีกระบวนการในการเก็บประวัติ เก็บข้อมูล Biometrics เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่คุณรังสิมันต์โรมมีความกังวลอยู่นะคะ
ครับ อ่า ทีนี้ เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ทางโฆษกรัฐบาลนะครับ นายจิรายุห่วงทรัพย์ก็บอกว่า คือ คือมันมีประเด็นว่าเรื่องเก็บข้อมูลไม่เก็บข้อมูลที่คุณหญิงว่าไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาก็มีเรื่องอื่นด้วยนะครับ ก็ออกมายืนยันว่าทางการไทยเนี่ยอนุญาตให้ฝ่ายจีนมารับตัวชาวจีนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ถูกปล่อยตัวจากเมียนมาขึ้นเครื่องบินที่ประเทศไทยเดินทางกลับโดยไม่ผ่านกระบวนการคัดกรองและการตรวจคนเข้าเมืองนะครับ อันนี้โฆษกก็บอกว่าไม่เป็นความจริงนะ กลุ่มคนจีนที่รับการส่งตัวมาจากประเทศเมียนมาเพื่อเดินทางกลับจีน รัฐบาลไทยได้ใช้การดำเนินการตามมาตรการตรวจคนเข้าเมืองของกลุ่มคนจีน กลุ่มนี้นะก็ใช้อำนาจตามกฎหมายไทยนะครับ ตามพรบคนเข้าเมือง ถูกต้องทุกอย่างนะครับ แล้วก็ผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองเก็บข้อมูลทางชีวภาพอะไรไปเรียบร้อย แต่มันมีข้อมูลจากรังสิมันต์โรมนะ อาจจะเป็นข้อมูลที่จริงๆรังสิมันต์โรมก็ยัง ยังไม่ชัดเจนหรอกนะ แต่ก็มาเปิดประเด็นนะ มาเปิดประเด็นใหม่อ่ะ อ่า นะ เปิดประเด็นใหม่ ก็ อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องออกมาตอบออกมาชี้แจงนะครับ อ่าคือจะบอกรังสิมันต์โรมยังไม่มีหลักฐานก็ก็จริงอยู่แต่ว่าประมาณว่า ได้ข่าวมา อาจจะ อะไรแบบนี้นะครับนายรังสิมันต์โรมนะครับในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ นะเพราะว่ามีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ บอกว่าการส่งตัวเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับประเทศต้นทางขณะนี้มีความน่ากังวลอยู่ตรงที่การเก็บข้อมูล นะซึ่งก็มีสองส่วนส่วนหนึ่งการสอบข้อเท็จจริงต่างๆจากการเช็คข้อมูลเพื่อยืนยันว่าเป็นเหยื่อจริงหรือไม่หรือเป็นอาชญากร อันนี้สำคัญเพราะว่าจะใช้ในการปราบปรามต่อไป เขาบอกว่าที่น่าห่วงคือวันนี้ ข้อมูลที่เก็บเนี่ยยังไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดเพราะยังมีระดับบอสระดับผู้จัดการ ซึ่งบางกระแสบอกว่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่เมียวดีแต่อยู่ที่ประเทศไทย นะ และหากยังจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ก็จะกลายเป็นว่าเมื่อส่งเหยื่อ คอลเซ็นเตอร์ กลับประเทศแล้วยังมีจีนเทาอยู่ในประเทศไทยใช่หรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องปกป้องตัวเองนะจะไปหวังพึ่งประเทศอื่นไม่ได้ สอง สำคัญไม่แพ้กันนะครับรังสิมันต์โรมบอกว่าเรื่องของการเก็บอัตลักษณ์ข้อมูล เพราะอย่างที่รู้กันบรรดาจีนเทาเหล่านี้จะมีการไปซื้อสัญชาติซื้อพาสปอร์ต หากไม่มีการเก็บอัตลักษณ์เลยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนเหล่านี้ในอนาคตจะกลับมาใหม่ด้วยพาสปอร์ตเล่มใหม่ และเขาก็เปิดประเด็นว่า เนี่ยวันนี้ผมเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าเหตุผลที่ไม่มีการเก็บอัตลักษณ์นั้นอาจจะเป็นเพราะใช้คำว่าอาจจะนะ อาจจะเป็นเพราะระบบที่เราซื้อใช้ไม่ได้อีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่สนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองภูเก็ตเชียงใหม่รวมไปถึงบริเวณชายแดน มีความเป็นไปได้นะเน้นย้ำนะว่ามีความเป็นไปได้ว่าตอนนี้ระบบที่เคยซื้อไป ไม่ได้มีการเก็บข้อมูลอัตลักษณ์อีกแล้วมาเป็นเวลานาน สาเหตุที่ไม่มีการเก็บข้อมูลรังสิมันต์โรมบอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ย เกิดจากลายเส้น หมดน่าจะหมดอายุนะ นะคือคือเวลาฟังเขาพูดเนี่ยนะครับก็ต้องขีดเส้นไว้คือฟังได้นะแต่ว่าต้องขีดเส้นใต้ไว้หน่อยหนึ่งว่าน้ำหนักของเอ่อการเปิดประเด็นเนี่ยนะหนึ่งเป็นข้อสงสัยหรือได้ข้อมูลมาอาจจะนะ และก็น่าจะเช่น น่าจะเกิดจากลายเส้นนะคือไอ้ไอ้ไบโอเมตริกมันจะต้องมีโปรแกรมมีอะไรของมันเนี่ยแล้วมันมีลายเส้นรังสิมนรังสิมันต์โรมบอกว่าเท่าที่ทราบมาเกิดจากลายเส้นน่าจะหมดอายุ นะซึ่งก็คงจะต้องมีการซักถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้าไม่มีมาตรการอะไรเลยแล้วปล่อยให้คนเข้าออกเช่นนี้ประเทศไทยเราจะเสียหายมากนะครับเพราะเท่าที่ทราบ มีความเป็นไปได้ว่าคนที่เข้าออกประเทศไทยเนี่ยตัวเลขอาจจะถึงสิบเจ็ดล้านคนคือถ้าไม่มีการเก็บ ข้อมูลอัตลักษณ์เลยเนี่ย มันจะมีปัญหาเป็นอย่างมากเพราะไปเก็บแค่หน้าพาสปอร์ตอย่างเดียวนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องของไบโอเมตริกนะอ่าอันนี้ก็เป็นการเปิดประเด็นใหม่ของคุณรังสิมันต์โรมนะฮะ
เอ๊ะ แต่เมื่อกี้โฆษกก็บอกไม่ใช่เหรอคะว่า มีการเก็บข้อมูลชีวภาพอะ
เออเขาก็เก็บ
ข้อมูลชีวภาพก็คือ
ใช่
Biometrics นั่นแหละ แปลว่าก็ไม่ได้
ใช่ๆ
ไม่ได้ ไม่ได้แค่ทำกระบวนการเรื่องพาสปอร์ตอย่างเดียว ก็เก็บ Biometrics นี่คะ แล้ว
ก็ผมถึงบอกว่า เวลา เวลาฟังเขาพูดต้องตั้งใจฟังดี ๆ เพราะจะมีคำว่า อาจจะ น่าจะ ทราบมาว่า อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ
อืม แต่ แต่ก็ดีค่ะ ถ้าเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาจะได้ให้ทางรัฐบาลก็ชี้แจงไปตามสิ่งที่คุณรังสิมันต์
อืม
โรม เขาก็สงสัย เปิดประเด็นมาก็จะได้ชี้แจงไปว่า ใช่หรือเปล่า ตกลงหมดอายุจริงไหม
อืม
ตกลงเราเก็บข้อมูล Biometrics จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่ง เท่าที่ได้พูดคุยและรับทราบมาก็เก็บละเอียดเลยนะคะ เก็บละเอียดยิบเลยนะ
อืม
เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย ก็เหมือนที่คุณภูมิธรรมบอกนั่นแหละว่า เก็บไม่ใช่ไม่เก็บนะคะ แล้วก็ทำมาตลอดนะ แต่ก็เอาล่ะ อือ ในฐานะฝ่ายค้านเขาก็เปิดประเด็นนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าได้ชี้แจงได้ตอบข้อสงสัยได้ทั้งหมดก็ดีนะคะ จะได้นำไปสู่ เอ่อ ความสบายใจต่อไปว่า เออ คนเหล่าเนี้ยอย่างน้อยก็จะไม่
ครับ
ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาอีกนะคะ
อืม
ที่ความคืบหน้าของเรื่อง เอ่อ เรื่องนี้นะคะ เอาไปดูเรื่องอื่นกันต่อนะคะ เอ่อ ไปดูทางฝั่งของกัมพูชากันบ้างนะคะ
อา
ค่ะ